นี่คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ ตรง กางเต็นท์ไว้นี่คือจะจัดงานนะคะ จะจัดงานขายสินค้าราคาถูกค่ะ กางเต็นท์ไว้วันนี้ นี่คือถนน ตรงนั้นคือถนนตรงวิ่งเข้ามานี่คือหอนาฬิกา จะขึ้นเรือ ข้ามฟากก็ขึ้นตรงนั้นซื้อตั๋วตรงนั้นได้นะคะ ตอนนี้ คือศาลเจ้าพ่อหลักเมือง คือตรงศาลเราต้องไหว้ศาลตรงนี้ เดินเข้าไปไหว้ศาลตรงนี้นะคะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครค่ะ นี่คือกางเต็นท์ เดี๋ยวพาไปดูแม่น้ำเอออะไรนะเขาเรียกอ่าวไทยเนาะ อ่าวไทยที่จะข้ามขี่เรือล่องเรือขี่เรือข้ามฟากไปฝั่งโน้นคือแม่กลองนะคะ ฝั่งโน้นคือตลาดแม่กลองค่ะ นั่นคือเรือสินค้าก็อยู่ตรงนู้นนะคะ อุ๊ย เดี๋ยวให้ดูเรือสินค้านะคะ ฝั่งตรงข้ามไปไกลนู้นคือเรือสินค้าค่ะ นู่น เดี๋ยวให้ดูเรือสินค้า ขยายได้เท่านี้นะคะนี่คือเรือสินค้าค่ะ นี่คือเรือสินค้านะคะ ฝั่งแม่กลองนี่คืออ่าวไทยแม่น้ำทะเลอ่าวไทยของสมุทรสาครนะคะ นี่คือเขตอ่าวไทยของสมุทรสาครค่ะ
เห็นเรือครับเรือเรือข้ามฟาก ข้ามไปฟากนู้นฟากนี้ฟากนู้นฟากนู้นครับ
เรือ เรือข้ามฟากกำลังวิ่งค่ะ
ข้ามฟาก ก็มอไซค์ข้ามได้อยู่
นี่คือเรือเตรียมที่จะออกนะคะนี่คือเรือโดยสารนะคะ เตรียมที่จะออกแล้วค่ะออกจากท่าค่ะออกจากท่าแล้ว จุดซื้อตั๋วนะคะซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วตั๋วขึ้นเรือ นี่คือ บรรทุก คนโดยสารมา มีมอไซค์มีอะไรก็ขึ้นเรือได้ค่ะนี่ มอไซค์นะคะ คันนี้ออก คันนี้เข้า คันนี้จะไปแม่กลอง คันนี้จะมาเอ่อหอนาฬิกาสมุทรสาคร นี่จะไปแม่กลองแล้วค่ะ
นี่เป็นอะไรก็ลืมชื่อ อยู่หลังอยู่หลังตลาด แถวแถวอ่าวไทยเนี่ย
เอ่อที่ไกลๆจอดอยู่นะคือเรือประมงนะคะ เรือชาวประมง จอดเทียบท่าอยู่ ยังไม่ถึงเวลาออกถึงวันที่เขาพักขึ้นฝั่ง
ทะเลนะครับ
เขาจะจอดเรือไว้อย่างนี้แหละค่ะ ให้ลูกน้องขึ้นไปพักผ่อน ดูเรือโดยสารคันนี้จะเทียบท่าแล้วนะคะ ดูตอนเทียบท่าของเขาค่ะ
การเทียบท่า
เดี๋ยวจะให้ดูคนด้วยผู้โดยสารลงจากเรือนะคะ เรือเทียบท่าได้แล้ว ขึ้นละ จอดปุ๊บขึ้นปั๊บเลยนะคะ คือไม่มีรอเลยค่ะ นี่ขึ้นแล้ว คนลงลงหมดแล้ว มีคนขึ้นแล้วทีนี้
เออมันก็คือเรือใหญ่ก็มันก็คืออ่าวไทย เรือใหญ่เยอะ เรือใหญ่เพียบเลย
รอ รอให้ถึงเวลา แล้วก็รอให้คนมา ถึงเวลาก็ออก คนเยอะไม่เยอะก็ถึงเวลาก็ออกได้เลยค่ะ น้ำนิ่งนะคะ วันนี้ไม่มีคลื่นเลย น้ำนิ่งเลย ไม่มีคลื่นเลย คนทยอยขึ้นนะคะ จะทยอยขึ้นทีละคนสองคน คนจะทยอยมาขึ้นทีละคนสองคนนะคะ แม่น้ำนิ่งเลย น้ำนิ่งเลย ไม่มีคลื่นเลย ลมเบาๆ มีลมเบาๆ ยังไม่ออกนะคะ เรือยังไม่ออกค่ะ แล้วกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามดอน แฟมิลี่ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ กดกระดิ่ง กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย กดติดตามให้ด้วย รอชมคลิปตอนต่อไปนะคะ ว่าดอน แฟมิลี่จะถ่ายลงคลิปให้ดูไปเรื่อยๆค่ะ กดกระดิ่ง กดติดตามพอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสับกระดิ่งให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ดอน แฟมิลี่ค่ะ